วันนี้เราก็จะมาดูผลงานการชำกิ่งครั้งแรกของเรานะครับ ว่าเป็นอย่างไร มาดูต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่ง ถามมาบ้างโอ้ยต้นนี้น่าจะรอดนะเนี่ย มีใบอ่อน มียอดอ่อนด้วย ดูต้นที่สองครับผม ต้นที่สอง โอ้ต้นนี้น่าจะตายนะครับ เป็นเชื้อราทั้งสองต้นเลย สองกิ่งเลย เป็นเชื้อรา น่าจะไม่รอดครับ มาดูต้นที่สามครับผม ต้นที่สาม ต้นที่สามเป็นไง